นิสัย 5 ข้อที่จะพาไปสู่ความสำเร็จ 1. รับผิดชอบความคิดของตัวเอง เรามีสิทธิ์ที่จะกำหนดชีวิตความฝันของเราเองได้ แต่ถ้าเราคิดเพียงอย่างเดียวคงไม่ได้ เพราะถ้าเราไม่ลงมือทำไม่รับผิดชอบต่อความคิดของเราเอง เป้าหมายที่เราตั้งไว้คงไม่ถึงอย่างแน่นอน 2. รู้เป้าหมายของตัวเอง ก่อนที่จะทำอะไรเราต้องคิดถึงผลลัพธ์สุดท้ายจากสิ่งที่เราทำว่า เมื่อทำสำเร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราได้รับประโยชน์อะไรจากครั้งนี้ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้เรามีความกระตือรือร้น มีกำลังใจตื่นเต้นที่จะพบกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เพราะเป้าหมายจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมและเส้นทางที่แน่นอน ว่าเราจะไปในทิศทางใด 3. รู้จักลำดับความสำคัญ เลือกให้ถูกว่าอะไรเป็นเรื่องเร่งด่วน อะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย เพราะถ้าเราใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น จนไม่เหลือเวลาสำหรับเรื่องที่จำเป็น ต้องทำจริงๆทำให้เวลาการไปถึงเป้าหมายของเรา มันก็จะน้อยลงทุกที 4. รู้จักทำงานเป็นทีม การที่เราไม่มีคนที่คอยช่วยสนับสนุนการทำงาน โดยเฉพาะในยุคที่การทำงานเป็นทีมคือสิ่งจำเป็น เพราะในธุรกิจการทำงานอะไรด้วยตัวเองคนเดียว มันจะทำให้เราเหนื่อยโดยที่ไม่จำเป็น การทำงานเป็นทีมมีลูกน้องที่ดีย่อมมีโอกาสที่สร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่าเสมอ 5. หมั่นเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นักธุรกิจหลายๆคนประสบความสำเร็จได้ล้วนเริ่มต้นจากการลงมือทำอยู่บ่อยๆ และฝึกฝนเรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งนั้น แล้วยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่ถือเป็นสิ่งที่ท้าทายให้กับตัวเราอย่างมาก เพราะเราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำหาแนวทางใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา และเราไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันผิดหรือถูก ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงที่เงินซื้อไม่ได้